สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ คุยหุ้นกับ PowerBot by The Power Quant กลับมาพบกับผมพี่เพิ่ม
และน้องเจนค่ะ วันนี้ PowerBot ของเราสแกนหุ้นตัวไหนมาฝากคุณผู้ฟังกันบ้างคะพี่เพิ่ม
แน่นอนครับน้องเจน ตัวแรกที่เราจะมาคุยกันวันนี้ คือหุ้นใหญ่ขวัญใจมหาชน อย่าง AOT หรือบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนนั่นเองครับ
AOT นี้เป็นบริษัทที่บริหารจัดการสนามบินหลักๆ ของประเทศเราเลยใช่ไหมคะพี่เพิ่ม อย่างสนามบินสุวรรณภูมิ ดอนเมือง ภูเก็ตนี่ก็ AOT ดูแลหมดเลย
ถูกต้องเลยครับน้องเจน AOT เนี่ยมีรายได้หลักๆ มาจากค่าธรรมเนียมการบินต่างๆ แล้วก็ค่าสัมปทานเชิงพาณิชย์ในสนามบินครับ แต่ช่วงหลังๆ ก็มีข่าวอัปเดตเรื่องการเจรจาสัญญาสัมปทานกับ King Power ที่สนามบินภูมิภาคด้วยนะ ก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อครับ
อัปเดตข่าวแล้วมาดูสัญญาณจาก PowerBot กันบ้างดีกว่าค่ะพี่เพิ่ม
จัดไปเลยครับน้องเจนสำหรับ AOT สัญญาณจาก PowerBot แจ้งสัญญาณมาว่าถ้าเบรกราคา สี่สิบสองจุดสองห้า บาทได้เนี่ย ถือเป็นสัญญาณที่ดีเลยครับ แต่ถ้าเกิดผิดแผนไปหน่อยจุด cut loss ของเราจะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดเจ็ดห้า บาทนะครับ และที่น่าสนใจคือ PowerBot เขาแนะนำจุด Take Profit ไว้ที่ ห้าสิบหก บาทเลยครับ ใครสนใจหุ้น AOT ลองพิจารณากันดูนะครับ
โอ้โห สัญญาณ AOT น่าสนใจเลยนะคะพี่เพิ่ม แล้วตัวถัดไป PowerBot สแกนหุ้นตัวไหนมาฝากอีกคะ
ตัวที่ สอง ที่เราจะมาคุยกันวันนี้คือหุ้น NRF หรือบริษัท เอ็น อาร์ Instant Produce จำกัดมหาชนครับน้องเจน
NRF นี่เหมือนจะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับอาหารสำเร็จรูปแล้วก็พวก plant-based food ใช่ไหมคะพี่เพิ่มที่กำลังเป็นเทรนด์เลย
ใช่เลยครับน้องเจน NRF เนี่ยเขาผลิตและจำหน่ายอาหารสำเร็จรูป อาหารแปรรูป รวมถึงอาหารโปรตีนจากพืชด้วยครับ ทั้งแบรนด์ของตัวเองแล้วก็รับจ้างผลิตให้ลูกค้าด้วย ถือเป็นธุรกิจที่เน้นเรื่องสุขภาพและความยั่งยืนเลยครับ แต่ช่วงนี้ NRF ก็มีประเด็นเรื่องการตรวจสอบงบการเงินที่ต้องแก้ไขอยู่เหมือนกันนะ เป็นสิ่งที่คุณผู้ฟังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดก่อนตัดสินใจครับ
เป็นข้อมูลสำคัญเลยค่ะพี่เพิ่ม แล้วสัญญาณจาก PowerBot สำหรับ NRF เป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับ NRF ครับ PowerBot แจ้งสัญญาณมาว่าถ้าเบรกราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า บาทได้เนี่ย ก็ถือเป็นสัญญาณที่น่าสนใจครับ จุด cut loss ของเราจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสาม บาท และจุด Take Profit ที่ PowerBot เขาแนะนำไว้คือ หนึ่งจุดหกหนึ่ง บาทครับ ถือว่ามีupside ที่น่าสนใจเลยทีเดียว
วันนี้ได้ข้อมูลหุ้นดีๆ จาก PowerBot ไปถึง สอง ตัวเลยนะคะพี่เพิ่ม
ใช่เลยครับน้องเจน และสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากดูรายการหุ้นที่ PowerBot สแกนมาให้ด้วยตัวเองแบบง่ายๆ ฟรีๆ ไม่ต้องรอน้องเจนกับพี่เพิ่ม มาอ่านให้ฟังทุกวันนะครับ
สามารถโหลดแอป PowerBot มาใช้ได้เลยนะคะ หาได้ง่ายๆใน App Store และ Google Play Store เลยค่ะ ค้นหาคำว่า PowerBot มีเว้นวรรคด้วยนะคะ
โหลดมาใช้กันได้เลยนะครับ ง่ายมากๆ และฟรีด้วยครับสำหรับวันนี้ผมพี่เพิ่ม
และน้องเจน
ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ